สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาขุดวางท่อ ทางเข้าสวนครับ ขุดวางท่อเสร็จแล้วกบ กำลังจะเสร็จ เจ้าของที่ก็ให้ขุดหาไอ้หลักโฉนดครับ เรียบร้อยเลย
รูมันเล็กอะน้ำออกเยอะ
เอาจอบแซะแซะแซะสิ่งนี้อีกหน่อยแซะดินนะ
ให้น้ำ
ให้น้ำมันไหลออกเข้าท่อ ตรงนี้มันน่าจะเป็น ไอ้สามทางหรือเปล่าครับ เพราะว่าขุดห่างจากแนวท่อ แต่ว่ามันหลุด น่าจะเป็นทางไอ้ข้อต่อแยกครับสามทางอ่ะ น่าจะมีตัวฝางไปทางนู้นตัวหนึ่ง เมนมาทางนี้ แล้วมันจะมีสามทางแยกเข้าไปทางนู้น พอดึงช่วงกลางๆนู่นปั๊บแล้วมันเลื่อน เดี๋ยวทำการซ่อมแซมครับกำลังไปปิดวาล์วน้ำอยู่ เทสการไหลของน้ำครับว่า ลองที่ขุด ผ่านไหมครับ <laughs> น้ำไหลดีไหม ใช้ได้ครับผ่านครับน้ำไหลดี ท่อลูกนี้มันเป็นท่อเก่าครับเอามาต่อด้านท้าย ความยาวไม่พอลูกนี้มันแตกไปครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวซื้อลูกใหม่มาใส่แก้ไขก่อน เป็นเรื่องปกติครับ ของการขับรถแมคโคร เจาะที่ไหนแตกที่นั่นครับ ท่อประปา ประปาจุดนี้น้ำแรงดีครับ
ท่อใหญ่หน่อย คุณว่าท่อเล็กก็ท่อใหญ่มึงจับดูดิ
มันน่าจะมีข้อต่อครับ
รวมกันว่าต่อ
น่าจะเป็นทางแยกอ่ะ เพราะว่ามันเจาะตรงโน้นดึงมาปั๊บแล้วดินมันเลื่อน เหมือนจะมีฝางเนี่ยอันน่ะ
รถมันไม่มีเบรกเลยอะ รถมันไม่มีเบรกเลย เออลองท่อใหม่เลยพี่จ๋า
มันไม่แตกนะเห็นเขียวๆนะน่าจะหลุดตัวฝางอ่ะ
บ้านนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วไง
แต่เขาเดินท่อไปแนวนี้นะ น่าจะเข้าไปบ้านหลังในนั่นมา
พูดตรงนั้นก็เจออีกเนี่ยไปขุดแล้วอ๋อ
ครับ
เลิก จะหาหลักโฉนด
เห็นไหมครับความแรงของน้ำ ปิดแล้วครับ
ฮะ
ปิดประตูน้ำแล้ววะ
น่าจะปิดแล้วบอกแล้วเดี๋ยวเก็บน้ำประปาเขา
อ๋อ น้ำเขาแรงดีนะ
โอ้แรงมากเลยเนาะ
เออ
นี่ไปซื้อหินกรวดใส่ปิกอัพไว้ มันไม่ขายแล้วไม่ขายบอกเอาง่าทรายหยาบก็ได้จะเป็นลมถมตรงนู้นนะ ปรากฏว่า
กวดที่ไหน
ซอยยางงามมันบอก
กวด
ของ
เข้า
ตาอะไรนะตา
สอกิจชัยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่ออะไรวะ
เสียตันน่ะ
เออแต่ตัน มันบอกว่ามันเละ
แล้วเข้าสอกิจชัยครับ
เข้าตรงไหนอะตรงนี้
ซอยบ้านตะเปียงไง
โอ
ซอยบ้านปะเล็กอ่ะ
้
เข้าไปนั่นแหละผมไปเอาที่นั่นกัน
อย่าไปลงเนี่ยคารถอยู่ปากทางเนี่ยวันเดี๋ยวนี่ไปช่วยลงนะ เดี๋ยวจะมาโรยหน้านี่จะเที่ยวนะจะได้นี่แล้วกบให้มิดหน่อย
ครับ เดี๋ยวโกยมาเดินย่ำนิดนึง ให้มันอยู่
เอาละกินแล้วมั้งอ่ะ กินยัง เฮ้ยก่อนก็
ชอเดี๋ยวไปโดนท่อเมนนะ
เดี๋ยวไปดูท่อเมนนะจอยปล่อยมันทำด้วยกัน
หลุดนั่นน่ะนะมีรอยหลุดอยู่นะ
แต่เมื่อกี้ก่อยว่าอย่าพก
ก็ในงาแตกในไง
ใช่ไหม
เนี่ยแตกตรงข้อต่อนี่ไงเห็นแล้วนี่ไง เมนมาแล้วก็โด90มันอ่ะแล้วก็แทงไปโน่น ผมนึกว่าลากยางมาดึงมาปั๊บมันล้าวทั้งเส้นเลยดินมันล้าว คิดว่าเป็นลากยาง
เอ๊ะทำไมหลักกระโดดมันหายไปไหน
แตก แตกตรงข้อต่อเลยนะ น้ำแรงดี
ไปแล้วแต่น้ำมันตันแล้ว
ตรงนั้นไม่ได้ขูดไงตรงกอกล้วยอ่ะ
อ๋อแต่มันก็ไปเนี่ยเนาะ
ไปครับ มันเป็นคันดักอยู่นิดนึง จอบเฉาะหน่อยก็ไปแล้ว
ไปนู่นแล้ว
เนี่ยมันติดคันตรงนี้นิดเดียว
แต่มันไม่ไปตรงนี้มัน
ครับ
คนเราไปแล้วตรงนั้น
ทดสอบการไหลของน้ำครับ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> ฉลองท่อใหม่ครับวางท่อเสร็จก็แป๊บแตกเลย <laughs> ครับ ไปขุดที่ไหนก็แตกที่นั่นครับ รถขุดนี่ แทบทุกเจ้าครับ โดนประจำ
เบาบางอย่างเขาน่ะ
ไม่เบาเลยน้ำแรง แป๊บเดียวเองเต็มเลย
นี่ไปได้ยังไงวะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องอ๊อฟรถขุดไว้ด้วยนะครับ
ตายไปเลย วันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วน้ำอ่ะ แล้วตาย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ